กลับมาจากงานเดี๋ยวจะเข้านอนแล้วนะครับ เอ็น ซี ร้อยก่อนเลย อันดับแรก เพราะว่าจริงๆแล้วอะ ออกไปนอกบ้านมาก็ไปเจอ มลพิษอะไรมาบ้างก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นปอดเราสำคัญมากก็เลย ต้องดูแล นี่ ง่ายๆ แบบนี้ เสร็จแล้ว อีกสักตัวหนึ่ง พอคู่กันนะ ประสิทธิภาพจะดีมากครับ ผมขอใส่แค่นี้นะ ผมชอบกินแบบข้นๆ อร่อยดี ดีท็อกด้วย Eat Me เพราะว่ากลับมาจากงานจริงๆ แล้วกินข้าวเย็น กินไปเยอะด้วย ลำไส้เราทำงานหนักมากนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องทำความสะอาดเขาเหมือนกัน ด้วย Eat Me ง่ายๆ หอมมากเลยอะ ชื่นใจมาก ดูแลสุขภาพกันนะครับ